ไปพ่อเปิดแอร์ลูกไปเร็ว โอ้ย ถ้าไม่บอกว่าพ่อเปิดแอร์นี่ไม่ยอมเดินเลย
ชายแดนภาคีรักหรือราษฎร
ไปนอนลูกนอน นอน
ให้คนราษฎร
นู่นเนี่ยพ่อขึ้นนอนหนูค่อยออกนอนไปลูก เก่งมาก
หม่อมฉัน ควรจะกลับไปดูแลราษฎรพันธรัฐเช่นกัน
หายมึนยาแล้วมั้ง แต่ห้ามขี้ในห้องพ่อนะลูก นอนนอนนอน
รอเสด็จไปวังหน้า พอสงครามกลับมาคงที
นอนนอนลูก โอ้
และฝ่าบาทเอง ก็จะได้กลับไปดูแลราษฎรฝั่งกาลศึกเช่นกัน
ได้ที่ยังลูกนอนไหน
ฉี่แล้ว บ๊ายบาย
โอ้นอนนอนนอนไปไป
วิ่งได้ สู้ตาย
เก่งมาก ไปนอนไป
มันก็เดินได้แล้ว
<laughs> อะไรติดหู <laughs> เออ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 ค่อยๆลูกค่อยๆ เออ นอนซะนอนซะ แหมต้องบอกพ่อเปิดแอร์ถึงจะยอมเดิน <laughs> นอนลูกนอนนอนนอนเล่นเย็นๆ